เบิ่งสองเฒ่าอยู่ เป็นจั่งใดลุงเหงาบ่
โอ้ย
ตั้งแต่ป่วยมานี่
เหงา บ่จักสิจักไปทางใด จักสิย่างไปไส ย่างไปไสก็เจ็บ ก็จ่องลง แม่ท้องมันจ่องลง
ครับ
ท้องมันสิจ่องลง
ก็เลยอยู่แต่จั่งซี้
แม่น
<laughs> เหงาจังแม่นบ่ <laughs> สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้
โอ้
ท้องมันจ่องลง
คนเคยเฮ็ดงาน
ยังว่า ห้วย เป็นไงเนาะ สิมีเงินนี่ เสียค่าตู้ลำโพงนี่ ใช้สมองแนวใดนั่นวะ ย่างคันเห็นสิไปตามทางกะ
มันแผลเปื่อยเด้ลุง แผลเขา อันน้ำแฮ่งสกปรก แฮ่งมีเชื้อโรค บางเทื่อในน้ำน่ะ เฮาบ่รู้ว่ามันมีอีหยังเด้ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออ เข้าไปไข่ไปซ่อนไส้เข้าไปในแผล เฮาสิเฮ็ดจั่งใด อย่าฟ้าวไปอยู่ รอให้มันหายคักๆ ก่อนหาปลาน่ะ
แต่ว่ารอให้ตัดไหมนี่
เพิ่นนัดตัดไหมนี่ นัดตัดไหม
เพิ่นบ่ได้บอกว่าตัดไหม แต่ว่าเพิ่นนัดในใบน่ะ
นัดในใบ
เออ นัดวันที่ 22 พฤษภา มื้อนี้ก็วันที่ 14 ทนเอา อดทนเอาลุง
โอ้ย ตาย
ฮอดรอบเก็บแล้วบ่ ค่างวดลำโพง
สิ้นเดือนพุ้นล่ะ
อ๋อ สิ้นเดือน 1,000 บาท
1,000 บาท
ตอนนี้บ่มีเลยบ่เงิน
บ่
คือทุกเทื่อนี่ก็คือเอาค่าแรงเฮาจ่ายต่อเดือนต่อเดือนตลอดแม่นบ่
เดี๋ยวก็ค่าแรงก็บ่แม่นว่าหามาก็บ่แม่นว่า เดี๋ยวแก๊สเบิด เดี๋ยวข้าวเบิด เดี๋ยวน้ำปูน้ำปลาเบิด เออ ไปจั่งซั้นเด้
ครับ คือข้าวนี่ลุงก็ต้องซื้อกินแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าลุงบ่มีนา
แม่น
ทุกปีนั่นคือลุงรับจ้างเฮ็ดนาเขาบ่
แม่น
บ่ได้รับจ้างเนาะ แบบว่าเฮ็ดนาแล้วก็แบ่งข้าวกัน
แบ่งข้าวกัน
เออ แต่ว่าปีนี้นี่นานั่นเขาขายแล้วบ่
เขาขายแล้ว เขาบ่ให้เฮ็ด
เออ เขาขายแล้วเขาก็บ่ให้เฮ็ด
ว่าสิไปหาเฮ็ดอยู่หม่องอื่นอยู่ดอก แต่ว่าหั่นยังบ่ทันถึงประสบโอกาสอยู่ ก็มีอยู่หม่องเขาสิให้เฮ็ด
มีหม่องที่เขาสิให้เฮ็ดอยู่ แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้รับปากว่าสิไปเฮ็ด
แม่น
แล้วก็เลยมาประสบอุบัติเหตุนี้ก่อน
แม่น นั่นแหละ
เออ
เพราะว่าไปช่วยลาวหาคนเฮ็ดงานเฮ็ดนาอยู่ นาลาวก็บ่หลาย
เออ คันถ้าเฮาบ่เจ็บนี่เฮาก็ไปเฮ็ดได้แล้วเนาะ
แม่น
ครับ ปีนี้อะ บัดนี้ปีนี้นี่ก็ต้องซื้อข้าวกินเบิดปีเลยแม่นบ่ บัดนี้
ตลอดรายการเลยแหละ
ตอนนี้ข้าวที่ได้ปีกายนี่เบิดแล้วบ่ลุง
เบิดแล้ว
อ๋อ เบิดแล้วแม่นบ่ อ๋อ ข้าวที่เฮ็ดนาน่ะ ที่รับจ้างเฮ็ดนา ที่
วางแผน
เฮ็ดนาแบ่งปันกันน่ะ
วางแผนไว้
ทุกมื้อมันก็มีแต่ค่าใช้จ่ายเนาะลุงเนาะ หางั้นน่ะ เพราะว่าเฮาบ่มีรายได้ทางอื่น
แม่น บ่มีรายได้ทางอื่น
มีรายได้แต่จากการทำงานของลุงนี่บ่ครับ ที่ลุงรับจ้าง
มีเท่านี้
ที่รับจ้าง ลุงรับจ้างทั่วไปนี่
ตั๊กแตนก็พอได้ใช้
เออ
จักหน่อย แต่ว่ามันตัวมันสิได้ขายมันก็โดน ทำงานรายวันก็มอง รับจ้างเหมากัน สมมุติว่า เอาไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังซี้ นี่ เฮ็ด 4 มื้อ 5 มื้อก็ได้เงิน 4,000 5,000 บ่ล่ะ บาดนี้เฮาก็เอามาใช้จ่ายในครอบครัว ผักบัว หัวหอม น้ำปูน้ำปลา ผงชูรส
<laughs> ซื้อเบิด ดีนะบ่ได้ซื้อพวกนี้ พวกพริก พวกตะไคร้ พวกหยังนี่ ปลูกกินเอง
ซื้อคือเก่า
นี่เด้ ปลูกนี่ นี่เต็มหนึ่ง
ปลูกอยู่มันก็บ่พอกิน
โอ้ ปลูก ขนาดปลูกส่ำนี่ยังบ่พอกิน พื้นที่เฮามีอยู่ส่ำนี่แม่นบ่ลุง เออ เฮาบ่มีไฮ่มีนานำเขาแม่นบ่ เออ เฮาก็คือ
เก่าข้อยซื้อ
รับจ้างรายวันเป็นหลัก
สั่งซื้อนำพ่อใหญ่ไม้เทื่อละ 100 เทื่อละ 100
ซื้อหยัง
ซื้อบักพริก
พริกสดเนี่ย
แม่น
หรือพริกแห้ง เอาคือซื้อหลายแท้ มันกินทันซะบ่
ทันอยู่นี่ล่ะ
โอ้ แสดงว่ากินพริกกินเผ็ดกันอยู่ตัวนี้ พวกผมนี่ซื้อมาเทื่อละ 10 20 บาท 20 บาทนี่เน่าถิ่มครึ่งหนึ่งพุ้นล่ะครับ เวลาซื้อบักพริกนี่เขาก็ขาย
โอ้ ข้อยเป็นคนกินเผ็ดเด้ ข้อยเป็นคนกินเผ็ด
กินเผ็ดก็แต่ว่าเลี้ยงยากอยู่นี่
<laughs> หายาก